ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน
อ้าวเกลลี่
เฮ้ย พี่ลีนพี่ใหม่พี่หยกมาพี่ใหม่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ เหนื่อยจังเลยไหนดูซิพี่หยกอะไรมาบ้าง เฮ้ยขนมฟรุตกัมมี่นี่นะ ว้าวมี2แบบเลยอะ หวังว่าพี่ใหม่กับพี่หยกคงจะไม่มาเห็นเรานะ งั้นกินเลยดีกว่า เอาฟรุตตี้ทวิสก่อนละกัน ว้าวซองสีเหลืองน่ากินมากเลยเอาสีแดงก่อนเลยดีกว่า รสสตรอเบอรี่กินไปคำแรกได้รสชาติเลย อร่อยมาก ว้าวรสทุตตี้ฟรุตตี้อร่อยมากเลย บลูราสเบอร์รี่ ว้าวรสแอปเปิ้ลสี่สีสี่รสชาติ ฟินมากเลย อย่าเสียงดังเดี๋ยวพี่ใหม่กับพี่หยกมาเห็น
อยู่ไหน
เกล
เกลลี่
เกล
ตรงนี้ฟรุตตี้ทวิสกลิ่นโคลามะนาวและโซดาเดี๋ยวเราจะมาแกะกินเลย ได้แล้ว ว้าวมี3สีเลย รสโคลาอร่อยมากเลยเอามารวมกันเลยแบบนี้ดีกว่า
เกลลี่ อ้าวเกลลี่
เฮ้ยพี่ลีนพี่ใหม่พี่หยกมา
เกลลี่ทำไมมานั่งตรงนี้คนเดียวอ่ะไม่ทันแล้ว โลกออกมา เกลลี่ออกมา
ไม่รู้แล้วว่าแอบมาทำอะไรอ่ะ
คือหนูขอโทษค่ะพอดีหนูเห็นขนมของพี่หยกในกระเป๋าว่ามันน่ากินหนูก็เลยกินอ่ะ
เป็นไงอยากกินก็ต้องขอพี่ก่อนดิเกล
ใช่แล้วพี่หยกเขาไม่ว่าอะไรหรอกพี่หยกก็ซื้อมาให้เกลลี่นั่นแหละ
จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะพี่ใหม่พี่หยกพี่ลิน
ไหนหยกดูซิซื้ออะไรมาบ้าง นี่ไงเกลลี่ขนมฟรุตกั กัมมี่มี2แบบเลยนะ พี่กับพี่หยกอ่ะซื้อมาที่เซเว่นซองละ10 บาทเอง
ใช่แล้วเกลลี่มีทั้งสองแบบอะลองชิมยังล่ะ
หนูลองชิมแล้วค่ะ คือมันแบบมันอร่อยมากอะ
ซองสีเหลืองอ่ะนำมาทำเครื่องประดับได้หลายแบบเลยนะ ดูจากหลังซองเลย
ส่วนซองสีน้ำเงินนะ สามารถมาตกแต่งหลอดได้ด้วยนะเกลไม่เชื่อลองเอาไปทำดูดิ พี่ทำแล้วแบบใหม่นะ แบบ อร่อยสุด
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉัน
โอ้โหแอบซื้อมาก็ไม่บอกกันเลยนะใหม่โยกงอนเล่า
พี่ลินค่ะหนูก็งอนด้วยคนค่ะพี่หยกกับพี่ใหม่อ่ะไม่ยอมบอก งอนแล้ว
อ้าวถูกงอนเฉย เอางี้พี่ลินเกลลี่ ถ้าเลิกงอนนะ เดี๋ยวจะให้ทำทั้งกำไลทั้งสร้อยคอเครื่องประดับหลาย ๆ แบบเลยเพราะซื้อมาหลายถุงมาก
โอ้โหจริงเหรอ
อ่ะโอเคเลิกงอนแล้ว
อ่ะคนละ2ถุงเอาไปเลย
เกลทำเป็นแล้วลูกเลยดี
ทำเป็นรูปกำไลสร้อยคอไหมคะ
โอเค
ไปงั้นเดี๋ยวเราย้ายไปนั่งตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นมีพัดลมด้วย
โอเค นี่พี่ใหม่ได้แล้วกำไลน้องเกลแล้วก็มีที่ข้อมืออีกอันนึงค่ะ สวยไหมล่ะ
สวยมากเก่งมากเลยเกลลี่ นี่ดูของพี่สีสร้อยแบบนี้เลย
โอ้โหหนูก็อยากทำสร้อยเหมือนกันค่ะพี่ใหม่
เกลลี่กับใหม่อ่ะทำเครื่องประดับไปเลยนะ เดี๋ยวพี่อาจจะทำหลอดแฟนซีให้โอเคไหม
ได้เลยค่ะ นี่เสร็จแล้วสร้อยคอของหนูสวยไหมคะ
อุ้ยสวยมากเลยเกลลี่ นี่เสร็จแล้
ว้าว
ว อร่อยมากเลยอะเกลลองชิมดูสิ
จริงเหรอคะได้ค่ะ อร่อยมากเลย เปลี่ยนรสชาติน้ำได้เลยค่ะพี่ลิน
ใช่แล้วอร่อยมากเลยอะ ใหม่เหมามาเยอะไหมอะพี่ขอบ้างสิ
เนี่ยพี่ลีนซองเนี้ย10 บาท 40 กรัม คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย แถมยังได้เล่นสนุกสนุกอีกด้วยนะ
และหลอดหนูก็กลายเป็นหลอดแฟนซีที่อร่อยด้วย
เนี่ยกินจะหมดอยู่แล้วเหลือแค่เนี้ย
ไปเดี๋ยวพวกเราไปซื้อกันอีก ไปกันเลย
ไปกันไป
ไปสิรออะไรล่ะไป
นี่นะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากกินขนมฟรุตตี้ทวิตแบบเกลลี่ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลยนะคะ เพียงซองละ10 บาทเท่านั้น ซองสีเหลืองสามารถนำมาเป็นเครื่องประดับได้ ส่วนซองสีน้ำเงินสามารถทำมาเป็นหลอดแฟนซีได้ เพิ่มความสนุกให้กับทุกคนเลยค่ะ อร่อยและสนุกขนาดนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปหามาลองกันนะคะสำหรับคลิปนี้เกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย